สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหา Robux กันแบบฟรีๆเลย เห็นไหม Robux ของผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 200 Robux นะ วิธีการหานี่ก็ง่ายมากนะครับและฟรีนะ แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าวิธีทำได้แค่ในคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนใครเล่นในโทรศัพท์ iPad แท็บเล็ตก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้ คลิปหน้าผมจะมาทำให้นะครับ ทุกคนต้องมีโปรแกรม Microsoft Edge ก่อนนะ แล้วทุกคนก็พิมพ์คำว่า Microsoft Reward นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะแล้วก็เห็นตัว sign in ใช่ไหม อันนี้คือผมไม่แน่ใจถ้าเกิดเป็นของทุกคนที่ยังไม่มีบัญชีเนี่ยมันเป็น login หรือเปล่านะ เอ๊ะแต่ว่าการ sign in ครั้งนี้ทุกคนต้องใช้เมลที่เป็นของ Microsoft ก็คือเมลที่เป็น Hotmail แล้วก็ไม่ก็ Outlook นะครับ แบบ พอเรากด sign in เข้ามาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ แต่ว่าแต้มทุกคนยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็กดตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นติ๊กถูกสีเขียว แต่ของทุกคนเนี่ยจะเป็นติ๊กถูกสีเหลืองอยู่ใช่ไหมหรืออาจจะไม่ติ๊กถูกก็ได้ อาจจะเป็นวงกลมสีเหลืองอยู่ แล้วพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมา ก็ให้เราปิดนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีเขียวหมดปุ๊บแหละ แล้วทุกคนก็จะได้แต้มเพิ่ม10แต้มนะครับ การ redeem ก็คือให้ทุกคนกดมาตรงคำว่า redeem นะฮะ แล้วเห็นไหม Roblox Digital Card นะ กดเข้าไป นี่ก็คือ100 Robux นะ ใช้ 1,500 point ในการแลกนะครับ 1,500 point นี่ใช้เวลาเก็บประมาณ1เดือนเลยถ้าเกิดเก็บทุกวันเลยอ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ20กว่าวันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ มันมีให้เลือก200 Robux ก็ 3,000 point ครับ 400 Robux ก็ 6,000 point นะครับ 800 Robux 12,000 point นะครับ 1,000 Robux 15,000 point นะครับ และนอกจากเราจะแลก Robux ได้แล้วเนี่ย เรายังแลกของเกมอื่นๆได้ด้วย หรือว่าจะแลก gift card ก็ได้นะครับ หรือจะบริจาคให้มูลนิธิอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากทุกคน ยกนิ้วขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปตรงปุ่ม Subscribe ให้ผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ